เคล็ดวิชายันต์ครูของหลวงปู่ทิม อิสริโก
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้จารย์ขอนำเสนอ ยันต์ครูของหลวงปู่ทิม อิสริโก หรือเรียกว่ายันห้า เป็นยันที่พบในวัตถุมงคลของหลวงปู่ วิดีโอนี้จะกล่าวถึงประวัติของหลวงปู่โดยย่อ เพื่อสร้างความศรัทธาให้เกิดขึ้น จะกล่าวถึงการลงยันต์ การสาธิตการลงยันต์ และคาถาปลุกเสก เชิญรับฟังได้ณบัดนี้ ประวัติของหลวงปู่ หลวงปู่ทิมอิสริโก นามเดิมชื่อว่าทิมงามศรี เป็นบุตรของนายเจ้านางอิน เกิดที่บ้านละหัวทุ่งตา บุตรคนที่สอง ตำบลละหาร ปัจจุบันเป็นตำบลหนองบัว อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยอง ท่านเกิดเมื่อวันศุกร์เดือนเจ็ดปีเถาะ ตรงกับวันที่ สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบสอง หลวงปู่ทิมได้อุปสมบทที่วัดทับมา หลังจากที่ท่านได้อุปสมบทแล้ว ท่านได้ศึกษาเล่าเรียนปฏิบัติสมถกรรมฐาน จากหลวงพ่อสิงห์อาจารย์ของท่าน และศึกษาวิชาต่างๆ จากตำราวัดละหารใหญ่ จนมีความรู้แตกฉาน จึงได้ออกจาริกปฏิบัติธุดงค์กับหลวงพ่อยอดตามจังหวัดต่างๆ เพื่อเจริญสมณธรรม ออกหาความวิเวกสันโดษเป็นเวลาสามปี เมื่อใกล้เข้าพรรษาท่านจึงกลับมาจังหวัดชลบุรี ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ท่านจึงได้รับการนิมนต์จากชาวบ้านให้ดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสวัดละหารไร่ หลังจากนั้นเป็นต้นมาท่านจึงได้ก่อสร้างเสนาสนะ บูรณะซ่อมแซมกุฏิและถาวรวัตถุอีกหลายอย่าง ปฏิปทาของหลวงปู่ทิมอิสริโก ก็คือท่านเป็นพระที่ปฏิบัติที่ยึดมั่นในพระธรรมและวินัยขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นพระที่มักน้อยสันโดษ ไม่ยินดียินร้ายในรูปรสกลิ่นเสียง ท่านฉันอาหารเจเป็นประจำ ท่านจะฉันภัตตาหารมื้อเดียวเวลาประมาณเจ็ดนาฬิกา และจะฉันน้ำชาประมาณสี่โมงเย็น หลวงปู่ทิมมีปาฏิหาริย์หลายอย่าง จากคำบอกเล่าของลูกศิษย์เช่นครั้งหนึ่ง มีคนร้ายมาซุ่มยิงปลัดธง ชาวบ้านหนองละลอก ซึ่งปลัดกำลังนั่งรับประทานอาหารเย็นกับลูกสาว ระยะการยิงประมาณ สี่ เมตร โดยซุ่มยิงที่รั้วบ้าน ยิงสามนัดแต่ว่ายิงไม่ถูกท่านปลัด สะเก็ดปืนไปเฉี่ยวขาของลูกสาวบาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้น ซึ่งเธอได้นั่งรับประทานอาหารอยู่ใกล้ๆกับพ่อปลัด จากการตรวจสอบพระที่ท่านปลัดได้คล้องคอนี้เป็นเหรียญของหลวงปู่ทิมรุ่นหนึ่ง เหรียญรุ่นแรกนี้จัดขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด โดยคณะศิษย์ขออนุญาตหลวงปู่จัดสร้างจำนวน หนึ่งพันหกสิบ เหรียญ เพื่อแจกเป็นที่ระลึกในงานฉลองสมณศักดิ์ในราชทินนามที่พระครูภาวนาภิรัตน์ ต่อมาก็มีการสร้างวัตถุมงคลของหลวงปู่ขึ้นมาเรื่อยๆ โดยเฉพาะรุ่นแรกนั้น กลายเป็นรุ่นที่ปรารถนาจนราคาเช่าหาบูชาขยับสูงขึ้นไปถึงหลักแสน หลักล้าน กระทั่งมีคำกล่าวว่าผู้ใดที่มีพระเครื่องของหลวงปู่ทิม เสมือนกับถือเช็คเงินสดไว้ในมือ ทำให้ปัจจุบันนี้พระเครื่องทุกรุ่นของหลวงปู่กลายเป็นของหายาก หลวงปู่ทิมท่านได้มรณภาพด้วยโรคชราเมื่อเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาของวันที่ สิบหก ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด ณ หน้าหอสวดมนต์ วัดละหารไร่ รวมสิริอายุ เก้าสิบหก ปี ลำดับต่อไป ขอนำเสนอวิธีการเขียนยันต์เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการศึกษาและการปฏิบัติสำหรับพุทธศาสนิกชน ผู้ที่สนใจในการนำมาใช้เป็นอุบายสำหรับการเจริญสติและปัญญา ล่อใจให้ตนเองหันมาปฏิบัติจิตภาวนาทางของความดี ซึ่งอักขระและยันต์จะหล่อหลอมจิตใจของเราที่ฝึกฝนให้มีความใฝ่ในทางธรรมนั่นเอง วิธีการลงอักขระ หนึ่ง เส้นยันต์ให้ลงด้วยสูตรปฐมังว่า ปัทมังพินทุกังชาตัง ทุติยังทันทะเมวะจะ ตติยังเพทะกันเจวะ จัตตุถังอังกุสัมภวัง ปัญจมังศิละสังชาตัง ให้ลงทีเดียวให้เสร็จห้ามยกมือขึ้นเป็นอันขาด สอง การลงอักขระให้เรียกชื่ออักขระทีละตัว ลงด้วยสูตรว่า อักขระยันตังอุปัชชติ ระบุอักขระ กาโลโหติสัมภโว อักขระยันตังสันตังวิกรึงคะเล สาม อักขระที่ปรากฏในยันต์ประกอบด้วย นะ โม พุทธา ยะ อิ สวา สุ มะ อะ อุ ให้ลงอักขระเรียงตามลำดับอักขระที่กล่าวมานี้ สี่ การปลุกเสกนั้น ให้ใช้คาถาที่ปรากฏในยันต์ปลุกเสกคือ นะโมพุทธายะอิสวาสุมะอะอุ และคาถาบทอื่นๆตามที่ท่านปรารถนา ยันต์นี้มีอานุภาพครอบจักรวาล เพราะเป็นยันต์แม่ธาตุและยันต์พระรัตนตรัย เมื่อลงยันต์เสร็จแล้วให้เรียกนามยันต์ ตรึงยันต์ และประสิทธิ์ยันต์ว่า นามะนังสมาโถยุตัตโถยุตัตถะ แห่งนามะทั้งหลายพระอริยเจ้า พึงหมายให้ชื่อว่า ยันต์ปัญจสาขา เอหิฐาเนนามะทิเนฐาเน นามะวิกึงคะเล อนุปปทิฏฐานังวุตตโยคะโต อุทาหรณ์อันใดเป็นไปบ่มิได้สำเร็จ พระอริยเจ้าพึงสำเร็จให้แล้วด้วยสูตรนี้ เอตาปิพุทธชยมังคละอัฏฐคาถา โยวาจโนทินะทิเนสะละเตมะตันที หิตวานะเนกะวิวิธานิจุปัทวานิ โมกขังสุขังอธิคะเมยะนะโรสปัญโย ลำดับต่อไปจารย์ขอสาธิตวิธีการลงอักขระเพื่อเป็นแนวทางแห่งการศึกษาและการปฏิบัติ
ปะทะมัง ปิณฑุกัง ชาตัง ทุติยัง ทันทะเมวะจะ ตติยัง เภทะกันเจวะ จตุตถัง อังกุสัมภวัง ปัญจมัง สีลสัง ชาตัง อักขระยันตังอุปัสสตินะกาโลโหติสัมโวอักขระยันตังสันตังวิกึงคะเล อักขระยันตังอุปัสสติโมกาโล โหติสัมโวอักขระยันตังสันตังวิกึงคะเล อักขระยันตังอุปัสสติอุกาโลโหติสัมภโว อักขระยันตังสันตังวิกึงคะเล อักขระยันตังอุปัสสติ ทากาโลโหติสัมภโวอักขระยันตังสันตังวิกึงคะเล อักขระยันตังอุปัสสติยะกาโลโหติสัมภโว อักขระยันตังสันตังวิกึงคะเล อักขระยันตังอุปัสสตินะกาโลโหติสัมภโว อักขระยันตังสันตังวิกึงคะเล อักขระยันตังอุปัสสติอิกาโลโหติสัมภโว อักขระยันตังสันตังวิกึงคะเล อักขระยันตังอุปัสสติ สวากาโลโหติสัมภโว อักขระยันตังสันตังวิกึงคะเล อักขระยันตังอุปัสสติ สุกาโลโหติสัมภโวอักขระยันตัง สันตังวิกึงคะเล อักขระยันตังอุปัสสติ มะกาโลโหติสัมภโวอักขระยันตังสันตังวิกึงคะเล อักขระยันตังอุปัสสติ อะกาโลโหติสัมภโว อักขระยันตังสันตังวิกึงคะเล อักขระยันตังอุปัสสติอุกาโลโหติสัมภโว อักขระยันตังสันตังวิกึงคะเล
ท้ายที่สุดนี้ จารย์ขออวยพรให้ท่านที่เข้าชมวิดีโอนี้ จงมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองทุกประการ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้า จารย์ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ Jarn Watwa